คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขทะเบียนรถบิ๊กตู่ไประยองครม.สัญจรครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเบิ้ลด้วยครับเลขสวยเลยทีเดียวนะครับ บิ๊กตู่และคณะก็ไปครม.สัญจรที่จังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าบิ๊กตู่จะเดินทางไปทางไหนนะครับคอหวยชาวนักเสี่ยงโชคก็มักจะจ้องมองทะเบียนรถกันอยู่เป็นประจำนะครับถึงแม้ที่ผ่านมาจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ก็ยังดีนะครับ ยังมีตัวที่มาช่วยอยู่นะครับ นี่ครับเราไปดูครับทะเบียนรถบิ๊กตู่ไปครม.สัญจรที่จังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเลขทะเบียนรถบิ๊กตู่ครับไปดูกันชัดๆนะครับ ใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับนี่ครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ครับเป็นเลขเบิ้ลเลยนะครับเลขสวยเลยทีเดียวนะครับ เก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับตู่ก็ไปทางไหนนะครับคอหวยนักเสี่ยงโชคก็มักจะจ้องทะเบียนรถอยู่กันเป็นประจำนะครับครั้งนี้ก็เดินทางไปจังหวัดระยองเลขทะเบียนเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เป็นเลขเบิ้ลครับท่านผู้ชมครับงั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปิกและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยกันในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามทุกทุกคนทุกท่านเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ